อ๋อ หัวโขก <laughs> เจ็บไหม เจ็บไหม ออกมา ออกมาเร็วๆ หัวโขกนาน อืม อืม ออกมาค่ะ มึง หือออกมาเบิด มาเร็วๆ ชั้น ชั้นหนึ่งกับชั้นสองนี่คือแบบ เอาของไว้บ่ได้แหละ ขนออกมาเบิด เหลือชั้นสาม ถ้ายื้อฮอดชั้นสามนี่คือต้องเอาออกอ่ะ <laughs> ฉันนี่ต้องเอาออก ทำอะไร ทำอะไรคะ เออ เอาไปไว้เหมือนเดิมเลย เอามาจากตรงไหนนะ อย่าเอาออกมา แสนดื้อ โอ้โห อืม หมดหรือยัง โอ้โห ไม่ดึงออกมาค่ะ เอาไว้เหมือนเดิม อืม จ้า สู้สู้ สู้สู้ อือ สู้สู้ พอแล้ว พอแล้ว ไป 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 ป่าป่านี่คือแบบลุกเลยได้ ป่าป่านี่คือเหมือนจะได้ไป อ่ะ ป่าป่าป่า ไปแล้ว พอแล้ว อ้าย ดีใจ